เอาล่ะลงไปทุกคน มันได้เวลาฮีโร่แล้ว Ultimate Get Ready เอา เอาไอ้
เอาไม่เบน
แขนกู
ไม่เบนแขนมึงหักแล้ว
หักน้ำปอเลยแล้วกูสาวแหน่ยังไงแล้วเนี่ย
เบนใจเย็นก่อนเบนแขนมึงหัก
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
อย่าโวยวายสิ ใจเย็นๆก่อนก็แค่แกไม่ได้สาวเหนือเท่านั้นเองแหละ
สวยแน่ สวยแน่ๆ ตายแน่ๆปู่ว่าอะไรนะ
อย่างคืนนี้ก็ไม่ต้องสาวเหนือ
จะไม่ผมสาวแหน่เหรอ ถ้าคืนนี้ไม่ได้ผมทรมานทั้งคืนเลยนะปู่
โอ้ไม่นะเบนแขนหักอย่างนี้ก็สาวแหน่ไม่ได้เลยสิ
ก็ดูสิ่งที่มันทำสิมันเอาพลังเอเลี่ยนที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในโลกมาไว้บนข้อมือกับเด็กที่ชอบสาวแหน่นะ
เงียบไปเลยปู่หน้าโง่ ปู่ก็ชอบสาวแหน่เหมือนกันละน่ะ
มึงหุบปากไปเลยเบนหน้าที่ของแกคือการช่วยโลกไม่ใช่การสาวแหน่เข้าใจไหมการช่วยโลก
ตอนนี้แขนผมแปลงร่างเป็นเอเลี่ยนไม่ได้และสาวแหน่ไม่ได้ด้วยมันใช่ไหมเกวน
ใช่ถูกต้องแล้วเบน
งั้นเอาอย่างนี้กูจะพามึงไปหาหมอเพื่อรักษาแขนเพื่อให้มึงได้สาวแหน่แล้วก็ช่วยโลกใบนี้ไว้
ยอดเยี่ยมเลยครับปู่ผมอยากสาวแหน่ตอนนี้เลยอยากมาบ้างเลยนะครับปู่พาผมไปรักษาแขนทีเจ็บปวดทรมาน
หลังจากที่เบนรักษาแขนเสร็จเขาก็ได้สาวแหนแล้วก็ช่วยโลกใบนี้ไว้
ฉะนั้นวันนี้ผมจะมาเล่าประวัติตั้งแต่คลิปแรกของช่องกัน
ขนมนี่เขาซื้อมาให้2 ถุงใครจะกินถุงไหนมา
หน่วยรบพิเศษไม่น้ำไม่ผัก แม่ดูคุณภาพของคลิปนี่สิครับผม
เอาล่ะลงไปทุกคน มันได้เวลาฮีโร่แล้ว Ultimate Get Ready เอา เอาไอ้
เอาไม่เบน
แขนกู
ไม่เบนแขนมึงหักแล้ว
หักน้ำปอเลยแล้วกูสาวแหน่ยังไงแล้วเนี่ย
เบนใจเย็นก่อนเบนแขนมึงหัก
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
อย่าโวยวายสิ ใจเย็นก่อนก็แค่แกไม่ได้สาวเหนือเท่านั้นเองแหละ
สวยแน่ สวยแน่ๆตายแน่ๆปู่ว่าอะไรนะ
อย่างคืนนี้ก็ไม่ต้องสาวเหนือ
จะไม่ผมสาวแหน่เหรอ ถ้าคืนนี้ไม่ได้ผมทรมานทั้งคืนเลยนะปู่
โอ้ไม่นะเบนแขนหักอย่างนี้ก็สาวแหน่ไม่ได้เลยสิ
ก็ดูสิ่งที่มันทำสิมันเอาพลังเอเลี่ยนที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในโลกมาไว้บนข้อมือกับเด็กที่ชอบสาวแหน่นะ
เงียบไปเลยปู่หน้าโง่ ปู่ก็ชอบสาวแหน่เหมือนกันละน่ะ
มึง